สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปหลายวัน วันนี้แม่เข้าสายอะค่ะ ก็เลยได้มีเวลามาถ่ายให้ดูอีกครั้ง เหมือนเดิมค่ะ อยู่แบบธรรมดาธรรมศาสตร์ช้างตกงานแล้วก็คนตกงานนะคะ ลมหนาวมาอีกรอบแล้วนะคะ ดูสภาพบรรยากาศแห้งเกรียม หญ้าก็แห้งมาก เดินมาแล้วสงสัยหิว
ยายกล้วยนี่มาขนมมาแล้ว
หิวขนมเหรอ
ได้
พี่ชา ได้กลิ่นขนมจากพี่ชาแน่ๆเลย อร่อยไหม สงสัยพี่ใบบัวได้กลิ่นขนมมาลูก คงหิวอ่ะ
นั่น ก็บอกก็กินกล้วย
หาพ่อบอกว่าต้องกินกล้วย แต่เราไม่มีเงินซื้อกล้วยนะลูก เรา พี่บัวต้องกินหญ้า เราไปตัดเอาแถวป่า ซื้อกล้วยไม่ได้ เราต้องเอาตังค์ไปซื้อกับข้าว โอเคไหม อาโลก็พี่บัวก็ต้องกิน หญ้า กินสับปะรด โอเคไหมลูก
แม่กินกาให้กินน้อยๆเดี๋ยวมันอ้วน
หืม
แม่กาเอาพ่อให้กินน้อยๆเดี๋ยวมันอ้วน
อ๋อ เดี๋ยวพี่บัวอ้วน นี่ก็อ้วนแล้วเนี่ย เห็นไหม
อ้วนโตจะหาย
ดูข้างหลัง พี่คริสต์มาส ลมมาแล้ว ดูลม ลมแรงมากค่ะ เนี่ย ช้างดาววิ่งมาใกล้อ่ะ เขาตกใจนะ ดูค่ะ เนี่ย
ขี้เต็ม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 
อย่าไปทำรังแกน้องอย่างนั้นดิ น้องวิ่งมาผ่านเฉยๆ บัว ยังไม่ได้กวาดอึให้เลย ลมแห้ง หญ้าเริ่มหายากแล้วนะคะ ใช่ไหม
ไม่ได้กวาดขยะ
ไม่ได้กวาดขยะเลย
นี่ว่าจะเอาไปตรงนู้นที่อ่ะ
จ้ะ แล้วเราไปกองไว้ตรงนั้น
ทำไมอารมณ์มันที่เยอะจังอ่ะ
พี่บัวเหรอ
ใช่
ก็เขากินอิ่มไงลูก กินอิ่มก็ต้องอึเยอะเห็นไหม เอาพ่อให้กินเต็มที่เลยอะ
หนูไม่ให้กินเต็มที่
กลัวอ้วน
หนูให้จะกิน
โอเค เดี๋ยวกวาดขยะก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากกวาดขยะแล้วเราจะไปดูน้องกวักเงินกันวันนี้ โอเค โอเค กวาดขยะแล้วเราพามาดูน้องกวักเงินกันนะคะ
เห็นขี้
ตามที่แม่แม่ FC ได้ขอไว้อาจจะช้าหน่อย เพราะแม่ไม่มีเวลานะคะ ต้องเข้างานเช้า แต่ก็มาถ่ายให้ดูตามสัญญานะคะ
แม่เมื่อกี้เห็นขี้
ขี้อะโลอ๋อ ขี้กวักเงิน อึลูก อึเล็กๆ พอกวักเงินตัวเล็กๆ ดูสภาพนะคะ ขาว สะอาดมากเลย เหมือนช้างเผือก เพราะว่าลมหนาวมาแล้ว
เพราะว่ามันเหมือนนางรำอ่ะ
ค่ะ น้องกวักเงิน ลมมาก็จะมีเสียงคำรามของช้างหน่อยนะคะ จะสังเกตว่าอาจจะดูเงียบๆหน่อย ไม่เงียบแล้วค่ะ ก็จะมีหลายตัวที่ย้ายออกไป เจอลมอะค่ะ ก็จะดีใจหน่อย ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ จำนวนช้างที่เหลืออยู่ น้องกวักเงินค่ะ พามาดูแล้วนะคะ กวักเงินแสนดีดุกดุยก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วอะค่ะตอนนี้ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างนะคะ หมู่บ้านชาวเขาพัทยาช่องได้ทางช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ฝากติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้เราผ่านอุปสรรคแต่ละวันไปได้นะคะ ยังไงเราก็จะ สู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาด้วยนะคะ ช่วงนี้ลมแรงค่ะ ตากับยายยังไม่มาเลยนะคะ เรียกหาตายายแล้ว บรรยากาศรอบๆสวนนะคะ กวักเงิน หันก้นมาให้ดู บรรยากาศรอบๆก็จะเงียบหน่อยนะคะ เพราะหลายตัวก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันหมดแล้ว โรงช้างที่เหลือนี่ก็คือแบบ เป็นโรงเปล่านะคะ ไม่มีช้างอยู่ เพราะว่า บางคนก็เอาไปกลับไปตั้งหลักที่บ้านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช้างที่เหลืออยู่ด้วยนะคะ ลมแรงมากค่ะ ดุกดุยท้องใหญ่แล้ว ลมแรงมากค่ะ ลมแรงนะคะ ช่วงนี้พ่อควานก็จะออกไปหาหญ้าไกลหน่อย เพราะว่าใกล้ๆไม่มีแล้ว เพราะว่ามันแรง ต้องนู่นเลยค่ะ ขึ้นไปบนเขานู่นแหละค่ะ เงียบมากค่ะ สวนเรา แต่ยังไงก็จะสู้ๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
มันไม่ได้
ยังไงฝากติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ
ไม่เห็นเกี่ยว
เป็นช่องเล็กๆนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ